ใหญ่หมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์สอด
สวัสดีครับ ขณะนี้เรากำลังอยู่หน้าวัดพระแก้วตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท อยู่งานปิดทองหลวงพ่อฉาย วันนี้วันที่ 6 มีนาคม 2568 นะ มหรสพเป็นคิวงานการแสดงของหมอรำระเบียบวาทศิลป์ไปดูกันทุกคน
วันที่ 7 มีนาคมชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยที่กำลังมาแรงแห่งพศนี้ลิเกคณะอดิเทพฟ้ารุ่ง
ขณะนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะทุกคน
เขามีอะไร จะขอ เปลี่ยนใจที่เจ็บ
วัดพระแก้ว มีเจดีย์ ถ้าจำไม่ผิดคือราชินี แห่งเอเชียนะเราลองไปดูกัน เดินผ่านมาก็จะเห็น สังกะสีล้อม บัตรราคา120 บาท รับเฉพาะเงินสดเท่านั้น ลองไปดูซิในเวที ซึ่งอยู่ในรั้วสังกะสีนั้นระเบียบวาทศิลป์ เขาตั้งเวทีเรียบร้อยหรือยังมาแล้วทุกคน
เป็นสิริมงคล
ถ้าหมอลำ
ก็จะได้
หรือ ศิลปวัฒนธรรมภาคอื่นๆเข้ามาใกล้ๆบ้านของเราเนี่ยนะ เราก็จะมาถ่ายทำโฆษณาต้อนรับนะวันนี้เป็นคิวหมอรำของ ระเบียบวาทศิลป์เราก็มาถ่ายทำโฆษณา เชิญชวนทุกคน มาเที่ยวมาทำบุญกัน นี่เป็นไงทุกคน เตรียม อันนี้มาขายเหรอครับเนี่ย อ๋อขายให้ปูนั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นทะเลสาบใช่ไหม
ใช่จ้า
โอ้ ตรงนี้ อ๋อมีสบู่ด้วยใช่ไหม นี่เป็นเต็นท์มิกซ์นะทุกคน สวัสดีครับ อะไรนะฮะ อ๋อมี organize เขานำมาใช่ไหม
อันนี้ของอิงออนจะเป็นสปอนเซอร์ของระเบียบ
อ๋ออิงอ๋อใช่ใช่อิงออนอ๋อเขาสปอนเซอร์เนาะอ๋ออิงออนสวยจริงอิงออน <laughs> นึกว่า M100 แล้วอุตส่าห์สะสม M100 ไว้หลายฝาเลย <laughs> ดูทุกคน
1 3 4 5 6 7 8 9
ตั้งจะเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีญาติโยมชาวบ้านแก้ว
ทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายแล้วเราก็ปล่อยเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆมานะทุกคนนะ
ชาวตลาด หมู่ที่8โคกหม้อก็ดี ฝั่งแม่น้ำตำบลเชียงแท้
ระเบียบวาทศิลป์
หรือหมู่ที่11 12แรกศรีราชา อันนี้ก็เป็นวัน เปิดงาน ประจำปี
ทะเลสาบเริ่มลงแล้วทุกคน
และประเพณีงานปิดทองหลวงพ่อฉาย
ทะเลสาบเริ่มลงแล้ววันนี้เป็นงานปิดทองหลวงพ่อฉายนะทุกคนนะ
และคณะกรรมการ จัดให้มี งานประจำปีฉาย แล้วก็ ให้มีความ สนุกสนานในภาค
ทะเลสาบเริ่มลงแล้ว
มีมหรสพ
มีเก้าอี้ด้วยทุกคน
ทั้ง4 วัน วันนี้เป็นวันแรก นะ ให้ความบันเทิง และความ ไว้วางใจ
เห็นราชินีแห่
ประการคือ หมอลำ
งเอเชียไหมทุกคน
คณะระเบียบ
ข้างหลังเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะดูการตั้งเวทีก่อน
จากจังหวัดขอนแก่น
ระเบียบวาทศิลป์
ให้ความบันเทิงความสนุกสนาน แก่ญาติโยม ตามประเวศ นะ อาจจะเป็นเนินขาม ปีที่แล้วปีก่อนโน้น
ทุกคนออกมาแล้ว
นะก็
ลองไปดูเจดีย์ เราเคยถ่ายลงไปแล้วนะทุกคน ลงในช่องคนมโนรมอะ
หญิงจะได้
วัดพระแก้วเนี่ย
จำจง หรือพูดดังเดี๋ยวพ่อตกใจ
ร้านรวง
นะพูดค่อยๆ
ก็ปิดหน้าร้านหลบแดดกัน
แล้วก็ วันที่9นะ วันที่สุด นะ ปลายงาน
นึกว่าหอยทอดทรงเสวย
นะลิเก นคร
ถ้าทรงเสวยก็ต้องกินทุกครั้งอะทุกคน
พรเทพพรทวี นะจากอำเภอตะค่า
กินหอยทอดมาเยอะ
จังหวัดสิงห์บุรี
ไม่ได้บอกดีที่สุดนะแต่ว่าถูกปากเราที่สุดก็คือทรงเสวย
ซึ่งเป็น ลิเกที่ ชาว บ้านวัดพระแก้ว ชื่นชมชื่นชอบ โดยมีตลกตัวโจ๊กที่ชื่อว่า ตาแปร ตาแปรก็ต้องตัวแปรด้วยกันนะแปรเปลี่ยนไปอย่าง มีอายุมากแล้วแหละ นะมารับชม นะมาฟังก่อนก็ดี นะที่เขามาร้องมาลำตัวโจ๊ก
เดินมาก็จะเห็นเวทีระเบียบวาทศิลป์ด้านข้างอะทุกคน
ฝ่ายหญิงฝ่ายชาย นะหรือลูกๆลิเกรุ่นมานะ ก็ ถือว่า ชาวบ้านวัดพระแก้ว งานปิดทองพ่อฉาย
ข้างหน้าคือวิหารหลวงพ่อฉายนี่ทุกคน
สร้างความสนุกสนานให้ความบันเทิง มาแล้ว นะได้บุญ
จะสวยงามทีเดียวละเห็นพญานาค
ได้สนุกได้บุญไปด้วย
สองตนไหม
มีอาหารหูอาหารตา
สรรพนามใช้คำว่าตนไหมซ้ายขวา
อาหารหูอาหารตา บุญเรื่องบุญทรัพย์บุญดิ้น บุญปากบุญท้องบุญหูบุญตา บุญทรัพย์บุญดิ้นมาเต้นบาลังก็ได้บุญโยม บุญปากบุญท้องก็ไม่ได้กินอาหาร นะแปลกๆนะที่เราไม่เคยได้รับประทานกัน นะมีสิ่งนู้นสิ่งนี้
ทุกคนเข้าไปกราบหลวงพ่อฉายขอพรหลวงพ่อฉาย
ชื่อนู้นชื่อนี้ มาลองมาขบมาเคี้ยวมารับประทาน นะ
ทุกคนมาถึงช่วงเจริญพุทธมนต์เย็นพอดีนะข้างหน้าคือ
ถ้าใครมีศรัทธาปั๊บมาโยมนะ กำลังนั่งคือน้ำลาย
หลวงพ่อพุทธฉายนะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกัน
เราเวลาสักครู่เดียวนะ ที่เรา
อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
กี่โมงแล้ว ผมคิดว่า 5:30 นะโยมนะ
ประสบความสำเร็จในสมาชีพและสมาชีวิตทุกประการเธอ
เผื่อบางคน กำลังเดินทางมา นาน49 บาท
พาทุกคน
นะ ปัจจัยหรือว่าเครื่องอาศัยหรือว่าปัจจัยคือเครื่องอาศัย
ไป นมัสการ
เพื่อจะนำไป
พระเจดีย์
สมทบทุน นะเพื่อการ ก่อสร้างนะพระองค์พระปฐม นะรอด้วย900 ถุงโยม
ทุกคนไปทำบุญกันก่อน
มันก็มีเจ้าภาพแล้วหนึ่ง
ทุกคน
หินหนึ่งพ่วง
ทำบุญนะเนาะ
ทรายหนึ่งพ่วง
อนุโมทนาร่วมกัน
แล้วก็ ค่าทรายและด้วยชา ให้อีก20 ล้อก็คือหนึ่งพ่วงนั่นเองนะ อาจจะทำบุญเป็นอิฐปูนทรายเป็นปูนหนึ่งถุงก็ดี และให้มีส่วนร่วมโยมนะ มากบ้างน้อยบ้างตามกำลัง ที่เรามีอยู่ สละได้ นะเพื่อต่อเติม เสริมแต่ง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคืออิฐ หินปูนทรายน้ำเขาบอกน้ำท่าน้ำคลองก็เป็นรองน้ำใจโยม น้ำเพิ่งน้อยไหน ร่วมด้วยช่วยกัน ทีละอันละน้อยโยม รอล้อมแล้ว จริงนะ สุขาสังคสสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งความสำเร็จความพระบุญพระคุณโทษละเว้นได้ นะ
ทุกคน
ตื่นแล้ว ไม่ใช่ตื่นทำแล้วกระโถน
จะเห็น
อาจารย์เบียร์ตื่นทำมันจะมีกระโถนนะแต่พระไม่มีกระโถนโยมนะแต่ไม่มีปลอดภัยกระโถนไม่มี
เจดีย์ที่วัดพระแก้วนั้นทุกคน เป็นเจดีย์แบบ
มี
ระโวทรงสูง
แต่ฝาบาทโยมนะ
ผสมกับเจดีย์ทวารวดีตอนปลายทุกคน
ขอพร อายุหายแข็งแรงนะ หนูก็ยืนกันแล้วกัน
แล้วหลวงพ่อฉายที่พาทุกคนไปนมัสการมาแล้วเนี่ย
โอเคให้สำเร็จเอวังโหตุ
เป็น พระพุทธรูปศิลาแรงสีแดง
สมความปรารถนาดังใจที่คิดไว้ นะ บุญ
มีอายุกว่า800 ปีทุกคน ด้านหลังของหลวงพ่อฉายจะมีทับหลังซึ่งแกะสลักติดกับองค์พระพุทธรูป
หมดเร็วในคืนนี้เลย น้ำเลย
เดี๋ยวจะพาทุกคน ไป เดินวนรอบสัก3 รอบ
ไม่มีของนอกถึงนอกเอา
จะพาทุกคน ไปเดิน เวียนขวานะทุกคนนะ เขาเรียกว่าทักษิณาวัตรทุกคน เป็นการเดินเวียนรอบ อย่างเจดีย์มหาเจดีย์นี้เราก็เรียกว่าปูชนียสถาน เวียนขวา3 รอบเพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ไปกันทุกคน
อานาปนะถวายพระคุณเจ้า
รอบแรกรำลึกถึงคุณของ พระพุทธเจ้าเนี่ยทุกคน
นั่นแค่สิ คุณภาพมาประเคนมาป่ะ เอาผ้าประเคนมาป่ะให้
ด้านหลังก็จะมี อุโบสถเก่าหรือเปล่าทุกคน ข้างหน้าคือรถบัสของ หมอรำวงระเบียบวาทศิลป์นะ ลองดูทุกคน
ครับก็ บรรดา นะครับ พี่น้องที่จะฟัง
อนุโมทนาสาธุ
นะครับ ก็ ภายในวิหารหลวงพ่อฉายนะครับขอเชิญนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ป่ะวนกันต่อทุกคน
ลอยเดี๋ยวมาดูไม้ ไป
ยังอยู่รอบแรกทุกคน รำลึกถึงคุณของพระพุทธองค์
ครับก็ ไป ทุกท่านนะครับตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกราบพระรับศีลพร้อมๆกันนะครับ
รับศีลพร้อมๆกันด้วยทุกคน อิมินาสการเรนะ
นาสการเรนะ ธัมมังอภิป
รอบที่สองนะทุกคนอนุโมทูนาสาธุสาธุสาธุ
ชยามะ อิมินาสการเรนะ
รำลึกถึงคุณ พระธรรมนะทุกคน
สังฆังอภิปูชยามะ
พระธรรมของเราก็
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ป รากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนะทุกคน
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
พระธรรมเป็นคำสั่งสอนของ
มิ
องค์พระศาสดา อยู่ในพระไตรปิฎก
โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขายะ ติสรเนนะ
รับศีลพร้อมกันด้วยทุกคน
ปัญจศีรานิยา
รอบที่สามนะทุกคน
มะ ทุติยัมปิมะยังพันเต
อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุรำลึกถึงคุณ
วิสุงวิสุงรัก
แห่งพระสงฆ์
ขายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจา
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือ
มะ ต
ไตรรัตน์นะทุกคน
ติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัก
เป็นองค์ประกอบสำคัญของ พุทธศาสนาของเรา
สรเน นะสห ปัญจ
ขาดส่วนหนึ่งส่วนใดไปไม่ได้
นิยาจา
โดยมีอุบาสกอุบาสิกาเป็นฐานสำคัญ
วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทุกคน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้เวียนขวาทักษิณาวัตร
นะโมตัสสะ
3 รอบครบแล้วทุกคน
ภะคะวะโต
ขออนุโมทนาบุญมายังทุกท่านทุกคนเทิน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
วิหารหลวงพ่อฉาย ที่พระคุณเจ้ากำลัง ทำวัดเย็นอยู่นี่ด้านหลังของ
สังฆังสรณังคัจฉาม
หลวงพ่อพุทธฉายทุกคน
ิ
ธังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
ไปทุกคนเดินออก จะเห็นด้านหลังเวทีของวงหมอรำระเบียบ
ทังสรณังคัจฉามิ
วาทศิลป์นะทุกคน ถ้าใครมาอยากจะถ่ายภาพสวยๆครบ
อทินนาทานาเวรมณี
4 องค์ประกอบก็มาตรงนี้นะทุกคน นี่คือศาลาด้านหน้าเนี่ย
สิกขาปะทังสมาธิยา
มายืนตรงนี้เลยเห็นไหมมุมตรงนี้มีนกเนี่ย
มิ
มีช้างเนี่ย แล้วก็ส่องไป จะครบเลย ทั้งโบสถ์ทั้ง
กาเมสุมิจฉาจารา
พญานาค วิหารหลวงพ่อพุทธฉายแล้วก็เจดีย์ทุกคน
เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทุกคน เราขอปิดกล้องตรงนี้เนาะ วันนี้เราคงไม่ได้พามาดูหมอลำและมาเที่ยวงานที่วัดพระแก้วเนาะ
มุสาวาทาเวรมณี
ถ้างานเราไม่ยุ่งจนเกินไปเราจะพาไปอีกวัดหนึ่งคือวัดหางน้ำสาครนะ
สิกขาปะทังสมา ธิยามิ
ขอปิดกล้องตรงนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสมาชีพสมาชีวิตทุกประการ
สุราเมรยมัชฌปมา
โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ทัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะภันเต